อ่ะสวัสดีครับ เราก็มาอีกแปลงนะครับ เอามาเกี่ยวอีกแปลง โศกนรก นู่นป่าเขาอยู่ เออฝากต้นมะม่วง เกี่ยวหมดเลยเนี่ย
ครับ ผมเกี่ยวผ่าแยง
เกี่ยวแต่บอลมีเข่าเนี่ย
ครับ
ตรงนี้เกี่ยวไหม
เพราะว่ามันมันเป็นลมปลูก นี่เราต้องไปไหนเนาะ
เออดูทุกคน โศกโศกนรก นี่เขาเตรียมมาหยอดอ้อยนะครับ กินอะไร กินอะไรมะม่วงมะพร้าว ฮะ โอ้โห สมโอ เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> โอ้ ลงมาเป็น เป็นไอ ยาหนามนะครับ กระลอกกระหลอยโอ้ดูดู กินอะไรสโบนี่ มึงก็จะกินมะม่วงเออ
โอ้ยเอาที่ไหนแล้วยามอีก
เหงาก็หน้าบ้านก็มีดิ นี่โอ้บักโอ้ไม่ไปครับไมโครนี่
หยอดซอยแล้วมันคงไม่มีงาน
นี่ นี่โอ้นี่บักสโบ เออนี่นี่
เรียกมุงก็มุงเข้าป่า
ครับไมโครยังเก่งนะครับคุณนี่ใครอยากได้ติดต่อมาเลยนี่
นี่เดี๋ยวต้นมะม่วงไม่มีลูกเลย มะม่วงผมไม่มีลูก
อยู่ด้วย
เกี่ยวได้นี่เว้ยจมไหมเนี่ย
จัก เอา เรามาจอด
นั้น นั้นมึงเรียกมุงมาด้วย
<laughs> กูเรียกมันแล้ว มันหลอนมันหลอน
เฮ้ย
นี่โอ้ยใหญ่ใหญ่
เฮ้ยมึงมึงไงมาขับรถเกี่ยวเขาเฮ้ยไม่ต้องไปเดิน
<laughs> โยนถิ่มเลยบ่นี่ห่อเข่านี่ อ๋ออีแม่อีพ่ออีแม่ เฮ้ไอเราขึ้นแต่คันน้อยๆเนาะดูเถอะดูทุกคน เฮ้ดูคันนี้ดู สำขึ้นเถียงนาหมดแล้วเนาะ ดูดูแต่ไอ้เคียงปูอ้อยนี่กระเทือนนี่นะ อย่างคัก อ่ะโอเคไปทำงานเราไปทำงานโอ้หาดูรถเขาอยู่เลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
หยอด โน่ได้